สวัสดีครับทุกคน ตามที่เห็นเลย มือไปโดน เหล็กบาดมา คือเหล็กที่บาดเนี่ยมันเป็นเหล็กเหล็กดัดตามรั้วบ้านอะ คือเมื่อวันเสาร์อะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะ วันเสาร์ที่ห้า เมษา เราต้องเตรียมค่ายที่จะเปิดในวันที่เจ็ด และทีนี้เราอะ ดันโต๊ะไม้สักจากชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสอง มันเป็นโต๊ะไม้สักใหญ่ด้วย อ่า ใหญ่มาก ประมาณสองเมตรได้มั้งกว้าง เออ เอ้ย ความยาวดิเกือบสองเมตร ประมาณนั้น แล้วคือเราจะล่วงเว้ย และทีนี้ เรา ก็คว้าไอ้เหล็กแหลมนั้นไง มันก็เลยบาด มันบาดระหว่างเนี่ย นิ้วกลาง กับนิ้วนาง คือต้องเข้าใจว่าเราไปยืนบนถังน้ำแข็งที่มันเบามาก เพราะไม่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเว้ย แล้วน้ำแข็งมันก็ เอ็นที่จะล้มไง แล้วเราก็หัว แล้วเรา แล้วเราก็กลัวหัวฟาดพื้นเว้ย แล้วก็ ต้องคว้าอะไรไว้ไง เพื่อไม่ให้ตกจากที่สูง แต่ว่า มือซ้ายเนี่ยไปคว้า ไอ้เหล็กเหล็กดัดนั้นไว้ มันเลยบาดมือเว้ย เส้นเอ็น เส้นเลือด เส้นประสาทขาด นี่ใส่เฝือกมาได้ตั้งแต่วันเสาร์แล้ว ก็ พอโดนบาดใช่ไหม ก็ คนแถวนั้นอ่ะ คนรู้จักกันแหละ พาไปอนามัยก่อน อนามัยก็ไม่รับเย็บ เพราะว่าแผลมันลึก เขาทำแผลเบื้องต้นมาให้ก่อน พอทีนี้ไปโรงพยาบาล ไปห้องฉุกเฉิน โรงพยาบาลก็เปิดดูแผลล้างแผล แล้วก็ทำแผลกลับคืน เพราะว่าแผลแบบเนี้ยมันเย็บกลับไม่ได้เว้ย เฮ้ย เย็บธรรมดาไม่ได้ มันต้องผ่าตัด เออ และทีนี้ แล้วเราก็ต้องไปนอนที่ตึกผู้ชาย นอนตั้งแต่ประมาณเที่ยงถึงหกโมงเย็น พอหกโมงเย็นแล้วก็เข้าห้องผ่าตัด ใช่ พอออกมาก็สามทุ่มแล้ว ตอนนั้นเมายามาก ก็อยู่โรงพยาบาลได้แปด ไม่ใช่แปดวันดิ สี่วัน เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ วันอังคารกลับบ้าน กลับบ้านประมาณเที่ยง เพราะว่าหมอเขามาทำแผลแล้วแบบเออ น่าจะไม่ น่าจะดีขึ้นแล้ว แล้วก็ให้กลับมา อาการตอนนี้ก็คือมันชานิ้วกลางมากเลยเว้ยทุกคน ชามาก มันชานิ้วกลางมาก นิ้วอื่นไม่ชานะ มันชาแต่ว่าเวลาเอาอะไรจิ้มอ่ะ มัน มันมีความรู้สึก แต่ว่ามันชาเว้ย เวลาไป ไปจับอ่ะ ไม่รู้ทำไม แต่ว่าน่าจะใช้เวลารักษานานอยู่ ห้ามบ่น ห้ามด่า ห้ามโวยวาย มันเกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้ว ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรวะ ชดใช้กรรมใช่ไหม นั่นแหละ แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ หมอนัด ไปถอดเฝือกหรือเปล่า น่าจะใช่ ไม่แน่ก็ อ่า ตัดไหม เพราะว่าเย็บ เย็บน่าจะเยอะ เพราะว่าไม่ได้ดูด้วยว่าเย็บกี่เข็ม อืม เพราะสลบตอนที่เย็บ ก็ไม่ได้ถามหมอเหมือนกันว่าเย็บกี่เข็ม นั่นแหละ หวังว่าจะกลับมาใช้ได้ ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตแบบมือเดียวไปก่อน ก็ เริ่มชินแล้ว ใช้ชีวิตระวังระวังด้วยนะทุกคนแบบอย่าประมาท ทำแล้วก็ ระวังตัวด้วย เดี๋ยวจะเกิดแบบผม เนี่ยเฝือกใส่ตั้งแต่ตรงนี้เย็นเนี่ยเลย เฝือกเริ่มดำแล้วนะ ใช้ชีวิตมัน ออกโรงพยาบาลมาได้ไม่กี่วัน ดำไวเกิน ไม่เป็นไร <laughs> หนวดเขาเต็มเลย ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย